ยังไงว่ามึงต้องโดดดิว่า ไม่โอ้โห ไม่ต้องโดดนะครับ <laughs> ถ้าแบบนี้ไม่ต้องโดดแล้วครับบางพอแล้วครับทุกท่านนะอุ้ยดอกนี้ซัดไปเท่าไหร่ครับดอกนี้ซัดไปเท่าไหร่ 2,400 บาทครับเพื่อนๆนะ
Audio Jungle.
คำเตือนน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปทุกการลงทุนมีความเสี่ยงบอลมวยหวยสล็อตบาคาร่าเสี่ยงทุกอย่าง กูเตือนมึงแล้วนะ สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบังปุนะฮะแล้ววันนี้บังพาทุกท่านมาอยู่กับค่ายเกม PG นะฮะซึ่งเกมที่บังพามาวันนี้ก็คือFortune Ox หรือวัวแห่งโชคลาภของเรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะบังฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลา บังอัพด้วยแล้วกันนะครับมาฮะ วันนี้บังพาทุนมาที่ 1,000 บาทถ้วนๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะมาฮะบังจะมาเริ่มเล่นที่ bet 10 บาทกันนะ มาครับเดี๋ยวเรามาไล่ bet กดเทอร์โบกด auto spin ไปสัก30รอบครับเราจะไล่ตั้งแต่10 20 30นะดูอาการไปก่อนครับถ้ามันแตกดีบังก็อาจ น่าจะพอก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาวะมาทีแรกโอ้โห ตั้งเขามาทีแรกก็โดดให้กันเลยครับรอบนี้นะโอ้โห เอาวะเอาวะอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวบังขอให้เป็นคูณ10ก็โอ้โห รอบนี้มาก็ 1,000 แบบโอ้ยมาจริงด้วย <laughs> มาแล้วฮะโอ้โห มาว่ะมาว่ะเพื่อนๆว่ะ โอ้โหซัดไป 1,000 บาทแล้วครับกดโอ้โหยังไม่ถึง1 นาทีอีกด้วยอะ โอ้โหกดกี่ครั้งเองครับโอ้โหบังกดกี่ครั้งเองเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆ ไปไหลไปน้องไหลไปยาวๆ ไปเพื่อนไปโอ้โห ซัดไป 1,000 บาทแบบถ้วนๆครับเพื่อนๆนะดูดิครับโอ้โหกดไปแค่8ทีเองครับ ไล่ครับไล่ขึ้นไปเป็น40ต่อแล้วกันครับเพื่อนๆ อุ้ยไปกันต่อไปโอ้ย เอาอีกแล้วเหรอโอ้โห วันนี้มาดีว่ะเพื่อนว่ะ มาดีแบบจัดๆเลยครับ โดดเป็นขึ้นโดดเป็นขึ้นครับสงสัยไปฝึกวิชาตัวเบามากันแล้วนะ <laughs> อะไรก็ได้ครับ บังได้หมดเลยครับแค่คุณโดดบังก็ สบายอกสบายใจกันแล้วโอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่เอาครับ เอาครับ ไม่คูณ10ก็เอาครับขอให้เป็นตัวแพงครับเพื่อนๆนะ ดอกนี้ซัดไปเท่าไหร่นะ ซัดไปเท่าไหร่ครับโอ้โหดอกนี้ซัดไป 1,800 บาทกับ bet 40 บาทครับเพื่อนๆ เอาว่ะขึ้นมา 3,000 กว่าแล้วครับโอ้โหแต่น่าเสียดายนะคลิปยังไม่ถึง5 นาทีครับ อุ้ยไปกันต่อดีกว่าครับไปบางขอดู bet 70กันบ้างครับไปครับ auto ไปอีก30 ทีครับเพื่อนๆนะ โดดแล้วเปลี่ยนโดดแล้วเปลี่ยนครับเทคนิค แบบนี้นะฮะ ใครอยากได้เทคนิคดีๆครับสูตรสแกนกลุ่มนำฮะ ทักมาได้เลยนะฮะ @krwm5 เพื่อนนะ ในกลุ่มนำก็จะมีการอัพ bonus time อุ้ยขึ้นไหมโอ้โหไม่ขึ้นว่ะ ในกลุ่มก็จะมีการอัพ bonus time นะครับเป็นสูตรสแกนสล็อตนะ สแกนว่าค่ายไหนใกล้จะแตกหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแตกเยอะนะฮะ ถ้าใครสนใจนะก็ add กันเข้ามาได้เลยจะกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ครับ บางขอไป bet 80บ้างแล้วกันครับ bet 70ไม่ได้อะไรเลยฮะ ไปน้องไป30รอบไป มาน้องวัวมาน้องวัวบางขอ ให้ถึงสัก 4,000 นะบางจะพอแล้วครับหูยโดดว่ะโอ้โหไม่โดดครับ bet หนักขา ขามันก็จะหนักขึ้นนะ <laughs> ไปต่อไปต่อครับ
666，太秀了
มาดีมาดีมาดีโอ้โห เอากันหน่อยครับเอากันหน่อยครับแบบนี้นะ
666，
มาดิ เงินบังเหลือแค่ 1,000 เองนะครับโอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหวแล้วครับ นี่ขอไปกันต่ออีก30รอบไปมันยังไงวะมันยังไงวะมึงต้องโดดดิวะ ไม่โอ้โห ไม่ต้องโดดนะครับ <laughs> ถ้าแบบนี้ไม่ต้องโดดแล้วครับบางพอแล้วครับทุกท่านนะอุ้ยดอกนี้ซัดไปเท่าไหร่ครับดอกนี้ซัดไปเท่าไหร่ 2,400 บาทครับเพื่อนๆนะไม่โลภดีที่สุดครับเพื่อนๆนะ เงินบังขึ้นมาเป็น 3,900 ครับพาทุนมาแค่ 1,000 แบบถ้วนๆก็มีเงินใช้ไปแล้ว 1,900 บาทครับเพื่อนๆครับ บังขอตัวพอก่อนละกันนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้บังขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ